เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของข่าวสีสันทั่วไทยกันก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเกิดเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไม่ได้เป็นคู่รักแต่เป็นคู่แฝดคุณผู้ชมครับเป็นคู่แฝดหญิงชายแล้วก็ตามประเพณีแล้วก็ตามความเชื่อ
อา
ก็ต้องมาแต่งงานกันเพื่อที่จะแก้เคล็ดครับ อ้าวใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกอะไรนะลูกเขย
ลูกเขย แต่งานนี้อาจจะไม่ใช่ลูกสาวกับลูกเขย
เออ
แต่เป็นลูกทั้งสองคนเลยนะ
เอาวะเอาเหวย
ลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิง
ค่ะ
เออมาเลยเป็นงานนี่แหละครับเป็นงานแต่งงานพิธีเป็นขบวนขันหมากในพิธีแต่งงานครั้งนี้
อา นี่ดูเจ้าบ่าวจ้ะ
อ่าเจ้าบ่าวตัวน้อยนะครับเป็นคู่แฝดชายหญิงนะครับในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาชื่อเด็กหญิงพรชนาเพชรจำรัดหรือว่าน้องกุ๊กไก่กับเด็กชายพานุพงษ์เพชรจำรัดหรือว่าน้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่กับกุ๊กกุ๊ก
ค่ะ
เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
เออ
ถูกต้องครับทั้งคู่อายุสี่ขวบหกเดือนนะครับ เป็นลูกแฝดของดาบตำรวจจตุพงษ์และนางโสภาเพชรจำรัดครับซึ่งดาบตำรวจจตุพงษ์เนี่ยเล่าว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อแก้เคล็ดแหละครับไม่ใช่เคล็ดขัดยอกนะครับแต่เป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ค่ะ
ของบรรพบุรุษที่เชื่อว่าฝาแฝดชายหญิงที่เกิดมาคู่กันนั้นเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนหากืไม่ทำพิธีแต่งงานให้ก็จะทำให้มีอายุสั้นนั่นเอง
อ ม ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาครับลูกๆเนี่ยลูกแฝดเนี่ยก็เจ็บป่วยบ่อยๆนะจนทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกกังวลจึงต้องจัดพิธีแต่งงานให้กับเด็กทั้งคู่นะครับเหมือน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เป็นพิธีของผู้ใหญ่ทุกอย่างนะครับตั้งแต่แห่ขบวนขันหมากกั้นประตูเงินประตูทองและมอบสินสอดแต่หลังจากทำพิธีแต่งงานเสร็จแล้วก็ต้องทำพิธีหย่ากันทันทีนะครับตามความเชื่อ
อื ม
เพื่อแสดงให้รู้ว่าฝาแฝดคู่นี้ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว
คือเหมือนแบบแยกกันแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับแต่ที่น่าสนใจนี่เลย
ค่ะ
สินสอดทองมั่นเป็นเงินสินสอดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ก็เป็น
แล้วเขาใช้เหรียญสตางค์ยี่สิบห้าเหรียญเอ่อยี่สิบห้าสตางค์ทั้งหมด
ก็คือสี่เหรียญเป็น
อ๋อ เป็นเหรียญ
หนึ่งบาท
เป็นเหรียญสลึง
ใช่ ก็นับกัน
อืม
มือหงิกมืองอเลยทีเดียวแล้วครับ เออ
ก็นับมาแล้วด้วย
ใช่ใช่เขาบอกว่างานนี้ก็สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้มาร่วมงานแล้วครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ก็คือเมื่อขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวมาถึงเจ้าสาวก็ร้องไห้โฮเลยทีเดียว
นี่ไง
ร้องหาเจ้าบ่าวเลยกว่าจะเริ่มพิธีกันได้เขาบอกว่าโอ้โหต้องรอให้เจ้าสาวหยุดร้องไห้ซะก่อนนะครับแหม
อ๋อ
ร้องไห้นี่คือร้องหาเจ้าบ่าว หรือร้องว่าแบบไม่เอา
หรือว่ายังไง
<laughs> บางที
เอาหนูมาทำอะไร
การร้องของเด็กเราก็เดาอารมณ์ยากเหมือนกันนะ
เออ น้องอาจจะหิวก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ
น้องผู้หญิงนี่เจ้า
เออ
เจ้าสาว
ค่ะ
ครับ
ชื่อกุ๊กไก่
อ่า
ส่วนน้องเด็กผู้ชาย
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
อืม
อืม
กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กแม่
อันนี้คือก็บรรยากาศที่งานใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วมีการตกแต่ง เออมีร่ม
เออมีแบบภาพพรีเวดดิ้ง
แล้วมีเป็นถุงภาพอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เออ
นี่เป็นไง
เหมือนตอนคุณนิวนาวแต่งไหมคะ
<chuckles>
มีแบบ
ไม่ ดิฉันใหญ่กว่านี้
เอ
โอ้โห
ดิฉันลูกใหญ่กว่านี้
อ <chuckles>
คือนั่งช้างมาหรือว่ายังไง
ไม่ใช่
ใหญ่นี่คือตัว
หน้าเนี่ยใหญ่ หน้าใหญ่ตัวใหญ่พุงใหญ่
ก็น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นงานเรื่องราวของความเชื่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออน่ารักมากอา
เออ น่ารักดีคือเราเห็นประเพณีแบบนี้ในต่างจังหวัดเยอะมาก
ใช่
ถ้าเกิดว่ามีเด็กฝาแฝดที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน เป็นแฝดชายกับหญิง
ครับ
จะต้องแก้แก้เคล็ดด้วยการจับกันแต่งงานก่อนแต่งงานเสร็จ
ค่ะ
อืม
ต้องหย่ากันด้วยนะคะ ให้
อืม
ใช่
เขาเนี่ยเหมือนแยกจากกันไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว
อืม
จะได้เหมือนแบบสิ้นสุดหมดเวรหมดกรรมในอดีตชาติการ
ค่ะ
เป็นความเชื่อ
แล้วก็ เริ่มต้นใหม่นะ
อืม
อา
ค่ะ
เอา